สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาต่อเนื่องการสะสมคำศัพท์นะคะ เพื่อใช้ในการแต่งประโยคนะคะ ทั้งฟังพูดอ่านเขียนนะคะ ใครมีคำศัพท์น้อยนะคะ ให้สะสมเพิ่มคำศัพท์เยอะๆนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นหมวดร่างกายของเรานะคะ Body body ร่างกาย หัว หัวภาษาอังกฤษว่า head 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 หัว ศีรษะค่ะ สมอง brain brain สมอง หน้าผาก
Forehead forehead หรือ forehead หน้าผาก
ผม ผม hair hair ผม
คิ้ว คิ้ว eyebrow eyebrow คิ้ว
ตา ตาภาษาอังกฤษว่า eye eye ตา ลูกตา ลูกกระตานั่นแหละค่ะ eyeball eyeball ขนตา ขนตา eyelash eyelash ขนตา เปลือกตา เปลือกตา eyelid eyelid เปลือกตา จมูก จมูก nose nose จมูก ปาก ปาก mouth mouth ปาก tooth tooth ฟัน tooth ฟัน ลิ้น tongue tongue ลิ้น ริมฝีปาก ริมฝีปาก lip lip L I P lip ริมฝีปาก แก้ม แก้ม cheek cheek C H E E K cheek แก้ม หู หู ear ear E A R ear หน้า หน้า face face F A C E face หน้า Chin chin ก็คือคางค่ะคำว่า chin ในภาษาอังกฤษแปลว่าคางค่ะ C H I N chin คอ คอ neck neck N E C K N E C K neck คอ ไหล่ ไหล่ shoulder shoulder ไหล่ S H O U L D E R shoulder ไหล่ หลัง หลัง back back B A C K back back ท้อง
Stomach stomach ท้อง S T O M A C H stomach ท้อง
พุง พุงที่เป็นไขมันนะคะ belly belly B E L L Y B E L L Y belly พุง แขน แขน arm arm A R M arm นิ้วมือ finger finger F I N G E R F I N G E R finger นิ้วมือ ฝ่ามือ ฝ่ามือ palm palm P A L M palm เล็บ เล็บมือ nail nail N A I L N A I L nail เล็บ ขา ขา leg leg L E G leg leg ขา หัวเข่า หัวเข่า knee knee K N E E knee K N E E knee หัวเข่า ข้อเท้า ข้อเท้า ankle ankle A N K L E A N K L E ankle ข้อเท้า เท้า foot foot F O O T F O O T foot เท้า โอเคค่ะ นี่เป็นคำศัพท์นะคะ ร่างกายของเรานะ คำศัพท์คำไหนที่ยังไม่ได้ก็จดเพิ่มนะคะ มันเป็นคำศัพท์พื้นฐานเนาะสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็เก็บสะสมคำศัพท์ไว้เยอะๆ จะได้ฟังพูดอ่านเขียนได้ค่ะ ใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปกดไลค์กดติดตามได้จ้ะที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษจ้ะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มนะคะ คอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ ใต้คลิปนี้นะ Thank you for watching. See you soon. Bye.